สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับนายเออะเมซอนนะครับ วันนี้มีรายการไหนรายการอะไรมาแบ่งปันนะ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดดูไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดดูไปพร้อมๆกัน วันนี้เป็นรายการเลทนะครับ รายการเลทน้ำหนัก4บาทที่เหมือนเนื้อเงินมากที่สุดนะครับ เป็นเลทนะครับ วัดจัดสร้างนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ดำริจัดสร้างนะครับ เป็นเลสมหามงคลนะครับ เป็นเลทนะครับ สร้างเจดีย์รุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อดำริสร้างนะครับผม เพราะเพื่อเป็นปัจจัยนะครับเพื่อเป็นการสร้างนะครับ มหาเจดีย์กลางน้ำนะครับ รุ่นแรกของหลวงพ่อพัฒน์นะครับนี่ฮะเป็นแบบนี้เลยนะครับทีมงานแสงเทียนพระใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูสักรุ่นหนึ่งนะครับ จะเป็นรายการไหนรายการอะไรนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนที่อยากจะติดต่อแบ่งปันรายการไหนนะครับ เป็นกล่องเดิมซีลเดิมแบบนี้ก็ลองติดต่อกันเข้ามาแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูแล้วกัน แล้วส่วนเรื่องใบรายการรายละเอียดต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ให้ดูแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงท้ายคลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองเปิดให้ดู แต่ว่ารายการนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนรายการซีลเดิมนะครับสักหนึ่งกล่องนะครับ มาดูกันว่าซีลเดิมจะเป็นรายการไหนรายการอะไรนะครับ เรามาดูกันว่าซีลเดิมจะเป็นรายการอะไร เดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นไปด้วยกันครับทุกคน เดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นไปด้วยกัน มาดูครับว่ารายการซีลเดิมเป็นอะไรนะครับนี่ฮะ เป็นกล่องใสๆแบบนี้เลย พระราชมังคลาจารย์นะครับนี่หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับเลสมหาเจดีย์นะครับปุญญากาโมรุ่นแรกนะครับ มาลุ้นกันนะครับ รายการนี้เป็นอะไรครับ นะครับ เป็น อุ้ย โอ้โหเป็นยังไงล่ะครับ รายการนี้ มือดีจริงๆในเอเมซอนนะครับ โอ้โหเป็นไงพี่ยังกับเนื้อเงิน อันนี้อันปาก้านะครับเนี่ย อันนี้เป็นอันปาก้า เดี๋ยวเรามาลุ้นครับว่าเป็นรายการไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเป็นรายการไหนครับ รายการที่24เลขโค้ดอะไร เลขโค้ดอะไร เดี๋ยวมาดูกัน สวยมากนะครับ ทุกคนยังกับเนื้อเงินน่ะนะครับ เช่าบูชาอันปาก้าที่เหมือนบูชาเนื้อเงินเลขโค้ด อะไรฮะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนะ แบบนั้นมันเบอร์นะครับ20เหรออะไรครับเนี่ยแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตดูแป๊บนึงนะฮะ รายการที่24แป๊บนะเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้กล้องส่องดีกว่า ตัวเลขดูยากนิดนึงอุ้ยแต่จริงๆซีนออกงี้อ่ะผมขออนุญาตแกะซีนเลยดีกว่านะครับขออนุญาตนะครับ แป๊บนึงนะทุกคน ปึ๊บ รายการที่24ครับ มาดูกันว่าสร้างจำนวนทั้งหมดกี่เส้นแต่ว่ารายการนี้สวยเหลือเกิน นะครับต้องบอกเลยว่ารายการนี้สวยเหลือเกินครับ เป็นการเนื้อเงินครับนี่ฮะพี่ดูงานลงยาเขานะ โอ้โหแล้วหลวงพ่อดำริการจัดสร้างครับ รุ่นนี้โอ้โหพี่ดูสายนะครับยังกันเนื้อเงินนะครับนี่ครับเป็นอันปาก้านะรายการนี้นะครับเป็นอันปาก้านะครับ การชุบเงินดูเลขโค้ดฮะชัดขึ้นไหม นะครับ820นะครับรวมกันได้10เอาละฮะรายการนี้แกะให้พี่ๆดูก็ บูชากันไปครับรายการนี้แต่ถ้าใครอยากจะแบ่งปันก็ทักมานะครับนี่ฮะ820นะครับรวมกันผมรวมกันได้10นะครับรายการที่24เดี๋ยวเรามาดูใบรายการกันว่าเป็นรายการไหนรายการอะไรนะครับ นี่แป๊บนึงเดี๋ยวผมดูรูปให้แป๊บนึงนะครับผมลงไว้ใน Facebook แป๊บนึง นี่ครับนี่รายการนี้ผมก็ลงแบ่งปันอยู่ใน Facebook ด้วยนะรายการที่เท่าไหร่นะ24ใช่ป่ะ รายการที่24เนื้ออัลปาก้าลงยาฟ้าขอบแดงซุ้มเขียวครับสร้าง 1,225 1,250 เส้นครับรายการที่24นะครับ1,250 เส้นถ้าเทียบกับจำนวนลูกศิษย์หลวงพ่อนี่ถือว่าน้อยนะนี่เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ให้นะแล้วก็ <coughs> ช่วงนี้นะวันนี้เป็นวันที่28 เดือน 5 ปีพ.ศ. นะครับ 2500 นะครับ65นะครับ ก็นี่เลยนะครับนี่ครับพระอาจารย์แจ้ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับนี่ครับพระอาจารย์แจ้นะที่เป็นกระแสที่นิยมนะครับมาณปัจจุบันเลยนะ นะครับก็รายการนี้นะเดี๋ยวผมจะแปะใบรายการต่างๆให้นะครับนี่ฮะ สวยๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวลองมาเทียบใส่ข้อมือกันดูหน่อยได้ไหมนะครับลองเทียบใส่ข้อมือกันหน่อยได้ไหมแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมถอดเลสเส้นนี้ออกก่อน อันนี้ก็เป็นเส้นที่ผมใส่บูชาประจำนะครับเป็น เขาเรียกว่า เลส อันนี้รวยพญาไก่นะครับพี่ๆเพื่อนสนใจอยากจะทำกรอบสายแบบนี้ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับพี่ๆเพื่อนสนใจอยากจะทำกรอบแบบนี้ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เดี๋ยวอนุญาตแป๊บหนึ่ง <coughs> จะได้ใส่เทียบข้อมือให้พี่ๆได้ดูกัน นะครับ อันปาก้าเนี่ยข้อดีของเขาคือแข็งหนาทนนะครับแล้วก็สายความยาวนี้มาตรฐานเลยนะครับน่าจะประมาณ 7.5 นิ้วนะครับเหลือนะต้องตัดสายนะครับทุกคนตัดออก2ข้อนะครับนี่ ตัดออก2ข้อนะครับโอ้ยพี่อย่างแจมนะครับอย่างกับเนื้อเงินครับบูชาได้สบายใจสร้าง 1,000 กว่าเส้นเท่านั้นนะครับนี่ฮะยินดีด้วยนะครับใครสนใจก็ลองทักทายเข้ามานะที่เพจที่ลิงก์นะครับติดต่อเข้ามาได้แอดทั้ง LINE ทั้ง Facebook นะครับแล้วก็ทั้งเบอร์โทรนะครับผมทิ้งไว้ให้หมดแล้วนะครับผมงั้นวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนส่วนรายละเอียดต่างๆนะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้แล้วกันนะครับทุกคนนะฮะอ่ะงั้นวันนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะจ๊ะ นี่รายการที่24สวยเหลือเกินนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกันนะครับขออนุญาตลาไปก่อนจะได้ไม่เสียเวลาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามเพจนะครับกดติดตามช่อง YouTube ไว้ด้วยแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปมีรายการไหนรายการอะไรมาแบ่งปันนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับพร้อมยินดีแบ่งปันเสมอเลยนะครับสำหรับเพจนายเออะเมซอนนะโอเคงั้นวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ